เรื่องพืชพันธุ์แหลจบแล้วดูเด้อลูกจะทาให้แม่ขอบมกขอบใจยังแต่เสามันยังหาเสายังบ่พอยังหาเสาบัดนี้ยังแม่ยืมเงินกระเจาสองล้านห้าถือว่ายังค้างนี่ยันสองล้านห้าฮเดียนี้ยั้นี่ง้านห้าดีดีฮะโดยเลยโดยนะคับดีน้องพี่ีน้องทางนายต่างประเทศวันนี้เ่้าก็ได้มาเพื่อนไม่แดงอีะ ว่าเคยนัดเพื่อนไว้ว่าหลังจากได้พื้นได้ไพ่ทีแม้ว่าที่มาซ่อมเอามาซ่อมรถเข็นคือว่าเราใช้เข็นน้ําเข็นในเนาะคือว่าไลยเอาพื้นเอารูห์เนาะว่ะวตอนนั้นค่อยมาแล้ว,ลวเพราะวื่อนยังบุท่านบุตท่านได้ซ่อมให้เนาะพ่ามันบูมี่ไฟฟ้าก็เลยเขาเชื่อมเขาอ,อย่างมันบวดได้ทุกคนบูมี้ก็เลยกลับมาอีกเแค่หนึ่งเนาะตว่าเปีนี้เดี๋ยวยังถือว่ายังตุกค้างนะเออยังตุกค้างเป็นพวกชาวไผ่ยังบุพเพยังขาดห้านตน แต่เมืี้ก็ทิมาแกอันสถานการณ์ที่ว่าจะเปลี่ยนซะก่อนเนาะที่ว่ารถไฟล้อลูกเข็ดที่เราที่เป็นอุป,ปกรณ์มาเมื่อนี้เนาะมีตู้เสือบม,มีลูกหมูหินเกียร์ตรัวเสือจะไปดิอ่าเจ้าสบายดี <laughs> มาอีกเนาะเมื่อนี้เนาะมาอีกแล้วโดนระบาดมา ยิม่งมาคอยเพื่นอนวะต้องรได้ม,มาคอยเอด้ออได้ยินข้าวเพื่อนว่าเอาเอกลมเ,อเอตรเอร์มาแล้วมาอย่างไรจะวะถี่มาอันนี้น่เพื่อนนี่แหละจอดอันนี้แหะเคสที่อยู่บ้านน่ากระเรียดเ,เขาเบิ่งสะก้อนเพผัวตอนนี้กระทางผู้ใหญ่กับยังเพูนติดต่อมาจ้าจ่<อ>าจ่<ๆ>าหลักๆเลยกับแม่หนูคือค่อยว้าวแต่ค่อยอยากได้รถจักรแม่ละจ่าเพราะมันเป็นภาหน้าที่ว่าจำเป็นให้น้องไปหาเงินหาอย่างแม่ละแม่ละเขาต้องใช้ตัวนั้นสะก้อน แต่ภาคเคลื่อนก็จะเดล่าให้จริงล่มกันยิงค่อยเฮ็ดไปเท่าเล็กเท่าน้อยเพราะว่าให้กับเหือแห้งเดี๋ยวมันมันสู้บ่ไดไรต้องเอาไปเท่าอะไรยากเออเท่วนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวกินข้าวเอากิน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 ียวออกวานเล่นเป็นเรื่องพื้นไพ่เรียบร้อยโอ้จะทุ่งจะทานลูกเลยให้ฮ้างดีกดูเด้อ เรียบร้อยคนอ้าเอ้าเอ้าค่อยเปลี่ยนค่อยไปเรียกได้ไหต่อทางในเนาะทางในสองดอกทางนอกดอกหนึ่งดีสามสองดอก ใช้น้ำหนองเลยไม่เอาน้ำโดดเลยได้ดูดไม่ดึงน้ำโดดมาเลยบ่คุณให้ใช้แต่ว่ามันน้ำอันนี้มันคั่นนะเออแม่แล้วมันม<อ><ค>ีหอยได้อันนี้บ่รอกันจะเบาอนนี้เลยไปยชุบนั่นเลยอืมอืมอืมเออไปรถเข็นที่ซับมือนี่เรา ตัมันมนเราคำสายใจงามเสมอช่วยเหลือผู้ยากไร้มันนาน้ำใจเต็มไปด้วยพระคุณแบ่งปันให้ทุกคนบาปานเมื่อเห็นคนที่ทุกข์ยากมีใจเบาคำไม่เคยเหมดเลยที่คชควลือ ทั่วท้องฟ้าถ้าทุกคนมีหัวใจแบบนี้โลกนี้จะงดงามยิ่งขึ้นความสุขจะเติมเต็มชีวิตไม่มีใครต้องเจ็บปวดมันบุหรี่มันบุ่เกณฑ์ตัวนี้มันใหญ่เ,ออเ,เดี๋ยวมามื่อหน้าชีหาบีมาใช่ให้เราเป็นพิเมา มีสีมารเ,เรา,า,าตีนแต่้าไม่ใช่ตัวนี้ว่าตัวนี้เราแก้เวียกนัก

ข้าวกินน้ำไปไปข้าวกินน้ำไม่แดงเพื่อแดงข้าวหับ um พี่น้องเลยถือว่าสัมร็จแล้วเวียกพี่น้องเรียกใครสถานการณ์ไปก่อนเนาะพอไม่แดงคุณได้แก่น้ำแก่ในแก่น้ำนู้นน้ำนู้พื้นนู้อย่างมื่อกาทีเบาแห้งก็น้อยเนาะว่างเหยื่อแห้งพู้ยิ่งเข้าไปแบกแบบนี้แถมสุขภาพเราบอดี มันชีเพ่้ตัวเองโซ่ก็เลยเอาตัวนี้ทุนแห้งเนาะโอ้โท่มีของแท้พี่น้องเอ้ยเราหายเราหายบ้านเฮาบ่เนี่ยเออแม่ยังบดไอ้ขิดบ่มีแป้งแม่เออจะข็ดก็ได้เนาะเออ เราไหาพี่น้องเลยอันนี้ดีฮิตของเราพาข้าพาน้ำตรงนี้เราไหาครับเป็นอะไรอันเรื่องพื้นเรื่องพายยังค้างยังค่าอย่างเรื่องพื้นพายแหละตกแต่เดือดรุ่นเด้อดุจะทาให้แม่ของโมขมใจยังแต่เสามันยังห้าเสายังบมพยยังห้าเสาตอนนี้แม่ยืมเงินกระเจ้าสองล้านห้าโดยยังค้างนี่ยันสองล้านห้ามีอู้ชมล้านห้าดีดีะโดยโดยโดย อาจารย์แล้วแม่นว่าเขากู้ไปกู้เขาเนาะแม่นมันบ่พพ์พ่อสายไผ่เดี๋ยวสายแม่ลราไปกู้ไม้ห็นไหมแม่นม่ได้เอาซื้อมาซี่ซี่กอแม่แล้วมันก็ยังเงินยังบ่พอบบเดี๋ยวก็เลยไปเอาตืมอีกสองก่อเนาะแต่แม่ลราได้ยืมเงินเพิ่นนี่เดี๋ยวมันพอเดี๋ยวสายยังค้างยังค้างนี่สองล้านห้าเนาะแม่ยังสองล้านห้าโอ้สาไพ่เลยยังห้าสาโดยนั่นแหละลูกเอ้ยเสาไพ่เลยยังห้าต้นพี่น้องไอ้ที่ว่าเราขโมยเคยยัน นํำเสนอรหรือว่าถ้าคิดให้พี่น้องเบิงเนาะทื่ว่ายังขาดอยห้าต้นแต่แม่แดงตัวนี้ก็ยังมีภาระอยู่ติศนี้เพื่อนอยู่สองล้าน,นห้าเนาะเพือ<บ>พ่อนบัได้นั้นบ่เพื่อนบัได้อันกำหนดคาดหมายบ่เมือม่อใดเมื่อใดเพื่อนบอกว่าที่ห้าเดือนออได้ผลบอกให้มือหาได้เมื่อใดเราเอาให้เมื่อนั้นอืเร <นำ S 1> าแนวนั้นนี่ยืมน้ำผู้ไดนี่นี่ยืมน้ำบู้เสี่ยวนานนี่แหละเออยืมยืมน้ำเชี่ยวเจ้าฮะโดยอยู่นุ่คนอื่นไม่กบก้าน้ำเชี่ยว คเนเออือว่าเพื่อนบริป้าบริทิมเขานะเนาะเขาอ่อ,อนภาคขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางสหรัฐเนี่ยที่ว่าเพื่อนอุปถัมหรือว่าเบิงแยงเขาหันนะบวยพร,รอุบชัยเพื่อนขอบใจเ้อผู้ใหญ่ใจดีเจ,จ้าอ่อนมานชนุกชนุนค่อยเจ้ามาเบิงมาแยง,งค่อยหัน อันเอาไพ่เอาพื้นเข้าให้ให้ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งต่างนี้ต่อไปคำไม่มุนคุณไม่แก่คบเจ็บบ่ให้ได้ขอบไขรบ่ให้มีเด้อผูใหญ่ใจดีเด้อโชคดีจ้าถูกอีลาเด้ขอบใจไปป้าแม่จุจารักขอบใจเดอฮ่าฮ่จเ่าฮ่า่าฮ่า้อาฮ่าฮ่่าฮดาฮ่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 าาฮ่า่่่าเ่้่าอาย่า่าาา่่า ตามที่ทุกคนเห็นเนะาะว่าอันนี้เคสอันขออไม่แดงก็ถือว่าบ้าขมวดมาเห็ดจำเน็จแล้วเห็ดจำเน็จแล้วพื้นไผ่เพิ่อก็มีแล้วตอนนี้ก็ยังเถื่อแต่ว่า <c oughs> ยังค้างเสาไพ่เนาะถือว่ายังบุพเพอนะทีมงานบ่าขามวดมาเห็ดมือน,อน,นั้นยังเสาไพ่บุพเพอห้าต้นเนาะห้าต้นอีกสิตกอยู่รป,ประมาณสามพันห้าเนาะสามพันห้าร้อยบาท แล้วก็แม่เพิ่นไปยืมเงินนันชาวบ้านเนาะยืมเงินมู่คู่กันนะแะยังค้างอยู่สองร้านห้าเนาะรวมกับเป็นร,วม,นรวมเป็นเงินเงินบาทจากพัห้าที่ซื้อเสาไฟแล้วก็เงินกีบถี่ว่ายืมเขากูบา้บ้านกับ 2, แม่บอกสองร้อนห้าแต่ถือว่าเคสนี้ก็สำเร็จเนาะสำหรับท่านไรที่ว่ายัง อยากอุปธรรมเนะาะว่วภาคส่วนที่วา่ายังขาดเนาะแล้วก็ส่วนใบแดงที่ยังเป็นหนี้ก็จะลืมเนะาะถักมาทางบา้าขมวนหรือว่าท่านใดที่วา่ายังมากเองก็บทิโตหาบา้บาขมวนได้บ้าขมวนสิพามาเบิ่งตัวจริงเนาะกับนี่บางคนก็กคือว่าบางคนห้ามบุคือกันนี่นอ้องเลยถ้าคนใดที่ว่าทิดตามบาม้าขมวนสีหูแจกดีว่าแต่ละพื้นที่แต่ละบล้บานบ้าขมวนไปะ่ะต้องได้เฮ็ดแท้พี่นอ้องบางคนกับบุกเข้าใจกับ คิดว่าเฮาทีสร้างาพารบ่หาเงินเข้าทงตัวเองบอ่ออันนี้บ่เลยเนาะทุกทุกเคล็ดทุกทุกที่ที่บ่อขโมนไปด้วยแล้วจะตุก,กเงินในทงตัวเองเนาะซื้อน้ำมูกน้ำมันกินอยู่ถ้าทาง่็เป็นอย่างที่ฮ็ดคนเฮ้าเกินมากซาเดียวพี่น้องแล้วกับบุหู่ว่าสิอยู่ได้ฮอดมืออื่นบ่สีอยู่ฮอดมือฮือบอ่คือเพินว้าว่าตื่นเช้ามาเห็นหน้าที่ว่ายังเนาะในยามเฮาเป็นคนเขาก็สร้า่ครามดีไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเขาตายไปแล้วยังมีชื่อจะเลือกไว้บ่เออคนนี้สร้างคามดีฮะภาคพี่ภาคน้องไว้เนาะสำหรับเคสนี้ก็สำเร็จเอออีกเรื่องหนึ่งแต่มีพี่มีน้องทักมาหมู่บ้านนี้เนะเาะทางเฟซบุ๊กอยากให้ไปเบิ่งเคสเคสนึงอันนี้ก็ขอไพ่เนาะที่ว่าบ้าขโมยไปบุไรหนึ่งมาได้สอบถามรายละเอียดแล้วตัวจริงแล้วในหมู่บ้านนั้นถ้าเปลี่ยนภาษาเล่าก็แม่นบอกเขาเอิญมาจุ้มจี๊ะเสื้อสายเดียว แล้ววันนี้มีบุคคลที่ว่าให้ไปช่วยเหลือนะละขาบุมีพี่น้องเขาทุกยุกตัวอย่งว่าขโมนเข้าไปช่วยเหลือเนาอะ,อะคนสะท้อนตามมาเมื่อสักคือยกเส้นว่าไอ้น้องขาัิจมตีามาขโมนเนาะเออเนี่ยเขาทีว่าบุคคลน,นี้นเป็นลูกเป็นลานค่อยเป็นพี่เป็นน้องค่อยอะวะค่อยบริป้าบริหิมแล้วอะอันนี้คือสาเหตุที่บ้าขโมนไปบุไรเนาะ คือสมมติว่าไอ้น้องเขาพร้อมเดี๋ยวเออยอมให้ไปเลยแม่นว่าค่อยไปได้เนาะเพราะว่ายานคุณสะท้อนตามมาเนี่ยนั้นพี่น้องเอ๋จริงว่าไปบุได้ก็ขคอไพ่เนาะถ้าคลิปนี้กับบ้านนี้พี่น้องเอ๋ฝักติดตามวิดีโอหน้าเนาะอ่ะบ๊ายบายทุกคน